ต้องไล่ยอดลงมาทีนี้ต้องเทพื้นให้เสร็จ
ไหนครับ
เทพื้นเสร็จ ทำบันไดขึ้นไปยอดแล้วทีนี้ไล่ยอดลงมา
อืม ต้องทำยอดก่อนใช่ไหม
ใช่
แม้ ทุกวันนี้จะเป็นข่าวใน สังคมนะครับ และข่าวที่เป็นภาพลบทำให้พระสงฆ์ไทย เสียหายอย่างมากมายนะครับ ผม และ รอยพระศาสดาเป็นรายการที่จะนำพาทุกท่านได้มารู้จักกับพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ผมไม่อยากให้ทุกท่านได้ ท้อถอยในเรื่องการทำบุญกับพระนะครับยังมีพระดีๆแล้วก็ปฏิบัติดีที่ จริยวัตรท่านงดงามนะครับนี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ท่านนะครับ ก็คือ พระอาจารย์ลือชัยธรรมวัฒโนที่เกาะช้างนะครับ พระอาจารย์มีมี จะแนะนำยังไงว่าการประพฤติตัวหรือการจะ เป็นพระสักรูปหนึ่งเนี่ยที่จะตั้งใจมาบวชนะครับต้องต้อง ศึกษาธรรมะข้อไหนก่อนหรือต้องทำตัวยังไงครับถึงจะเป็นพระที่ดีได้เหมือนเช่นพระอาจารย์นะครับ
ถ้าอาตมาก็ต้องเอาแต่ตัวอาตมาที่มีประสบการณ์
ใช่ครับ
คือบวช ก็อาตมาก็ตั้งใจว่า อยากรู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนอะไร
อืม
พอเรามีตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะตั้งใจ
ครับ
พอตั้งใจอาจารย์สอนให้ทำสมาธิ
ครับ
เราก็นั่ง ปฏิบัติไปตามอาจารย์ว่า
อืม
แรกๆมันก็ไม่ได้อะไรมันมันมีแต่ปวดเมื่อย
ครับ
แต่มันก็ต้องต้องทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องต้องทำอย่างจริงจังเนี่ย
ครับ
แรกๆเนี่ย
มันต้องสวดเอ่อบทใดบทหนึ่งก่อนไหมควบคู่กันไปหรือว่าไม่ต้อง
เราทำพอทำวัดเย็นเนี่ยหรือว่าวัดไหนก็ทำแบบไหนก็ทำแบบนั้น
สวดเลย ทำตาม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 นั้นปกติไป
ใช่แล้วเวลานั่งสมาธิเนี่ยก็
แต่ มาทำเอง
ทำแล้วก็ ไม่รู้ว่าอาตมาชอบ ใครว่ายังไงดีก็ไปลองปฏิบัติ
อืม
แล้วก็อันไหนมันถูกจริตเราอะ
ครับ ครับ
คือทำแล้วเรารู้สึกว่าเราเราสงบเย็นง่าย
สบายใจ
อันนั้นน่ะก็คือคือเราว่าเราถูกจริตเราแล้วนะ
อืม ครับผม
แล้วอาตมามันก็จะทำให้ได้ มากขึ้นนานขึ้น
อืม
พอมันก็ต้องสู้กับเวทนากว่าจะผ่านตัวนี้ได้ก็ มันก็ไม่ใช่ของง่ายแต่ถ้าผ่านได้ มันก็จะทำได้เรื่อยแล้วเพราะมันเริ่มได้ปิติ
ต้อง เขาเรียกว่าต้องผ่านผ่านเวทนาคือการพัดความลำบากความ
นี่ก็สู้กับไอ้ความเจ็บปวดปวดเมื่อยความ
ความเจ็บปวดนั่ง
ล้าความโอ้
อืมครับ
ความไม่ได้ดังใจ
นั่งแล้วเมื่อยอุ้ยต้องปวดบางคนก็ท้อบางคนก็แต่ว่าไม่เป็นไร พระอาจารย์ก็เช่นเดียวกันก็ก็มีการปวดการเมื่อยแต่ว่า
ใช่
ก็พัก แล้วก็เอามาอีก
เออก็ก็สู้กับมันไปเรื่อยๆพักมั่งหยุดมั่งทำ
ประมาณนี้ก่อน <chuckles> เออครับ
แต่ว่าโดยมากจะทำซะเยอะ
แต่อย่าให้ท้อ
พอทำเยอะเนี่ยมันก็จะทำ ทำจนจนมันมันมันหลุดได้อะคือมันไม่คิด
ทำเหมือนว่าทีละสเต็ป อา สมมุติว่า สมมุติว่าวันนี้เริ่มแรกเอาสัก ห้า นาที
ใช่
ไหมครับ ประมาณ
อ่าแล้วก็ดูว่า
ก็ขยับไป
อ่าแล้วก็ดูว่าเราทำได้ขนาดไหนก็เอาไปเรื่อย
อืม การนั่งเหมือนนั่งสมาธิก่อน ไม่ใช่วิปัสสนาหรืออะไรใช่ไหม สมาธินี่แหละ
ๆเนี่ยก็
สมาธิ อืม
เหมือนก็สมถะก็เหมือนดูตอนแรกก็พุทโธหรือไม่ก็ยุบหนอพองหนอ สัมมาอรหังแล้วแต่ว่าใคร
อืม
ใครทำอันไหนแล้วรู้สึกว่า คือท่องอันไหนแล้วรู้สึกว่ามันมันสงบเย็นได้อะ
อืม
มัน
อืมครับ
มัน รู้สึกว่ามัน
ครับ
มันเบามันโล่งได้
ครับผม
จะบอกว่า
อืม
แล้วก็ทำยังไง แล้วมันบอกว่าทำอ่ะถ้าพอทำว่าเอ้ยลองบวชไปทำสมาธิดูวะแล้วมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ครับ
บอกสองพันห้าเอาไปขอข้าวชาวบ้านกินเดือนสองพันห้าไม่ไม่แพงวะ
เออ ๆ ๆ
<laughs> คิดอยู่แค่นี้เอง
ทุก ผมเชื่อว่า พระอาจารย์ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องผ่านการเป็นครอบ มีครอบครัว มีลูก มีอะไรเหมือนกัน ก็เป็นคนเราธรรมดานี่แหละนะ อยู่มาวันหนึ่งผมว่า เหมือนพระอาจารย์บอกว่าอยู่มาวันหนึ่งก็นึกเบื่อหน่าย
ไม่รู้ว่าเบื่ออะไรใช่ไหม
ประมาณนี้ใช่ไหมครับอืมใช่
แต่มันก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเบื่ออะไรตอนนั้นน่ะ
เออ
อ้อ ๆ ๆ ๆ นี่ครับ รอยพระศาสดาถึง ถึงผมอยากทำว่า ที่อย่างพระอาจารย์ได้มาบวชได้ศึกษาเล่าเรียนมาเนี่ย ผมอยากให้ เอ่อ ให้ความรู้แก่คนที่จะเข้ามาในร่มกาสาวพัสตร์ว่า การ การที่จะได้มาดูแลพุทธศาสนาเนี่ยครับ เรา เราศึกษาอะไรก่อน เรา เราเป็นคนยังไงก่อนถึงได้อยาก อยากได้มาบวชเป็นพระเนี่ย พูดกันในภาษา
คือพอมันมีจิตอยากทำสมาธิเนี่ย พอบวชเสร็จแล้วเนี่ย พอ อาจารย์เข้าโบสถ์ทำวัดเสร็จเขาออกจากโบสถ์กันผมไม่ออกอ่ะ
อืมอืม
ผมก็นั่งสมาธินั่งแหลกๆผมก็ไม่ได้ผมก็ปวดเมื่อย
อืม อืมอืม
ไม่ได้อะไรแล้วก็ว่าโอ้ยเดือนแล้วเดือนเล่า พอได้เดือนเนี่ยเผื่อนมันสึกเนี่ย
<chuckles>
เราก็นี่ตุ้มตุ้มต่อมต่อมกูจะ
ไปทางไหนดีใช่ไหมครับ <chuckles> เดี๋ยวไปใกล้ๆหน่อย
สึกดีไม่สึกดี ตอนแรกก็นึกถึงนึกถึงครอบครัวนึกถึงลูก
อืม
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราตายไปอ่ะ
อะฮะ
เขาก็ต้องอยู่กันได้
ครับ
พอมีคำเนี่ยก็ทดลองดูอีกเดือนเดือนแล้วเดือนเล่า
อืม <chuckles>
จนกระทั่งครบ แต่พอมันเริ่มได้สมาธิเนี่ย ประมาณหกเดือน
อืม ก่อน ก่อนที่พระอาจารย์จะทำสมาธิเนี่ย เอ่อ ต้องสวดมนต์ได้ก่อนใช่ไหม หรือว่า
ก็เนี่ยเข้าวัดทำวัดสวดมนต์เย็นก็อาจารย์นี่แหละ
อืมอืม ๆ แต่ต้องมีครูบาอาจารย์อยู่
ตอนทำสมาธิก็อาจารย์ก็ อธิษฐานทำสมาธิกันเสร็จแล้วก็อาจารย์ก็พอได้เวลาก็กราบพระก็กลับกันหมดผมก็นั่งอยู่ตอนแรกก็อยู่สององค์ก็เพื่อน
อืม อืม ครับ
หลังก็เพื่อนเหลืออยู่องค์เดียว
ครับ
แรกๆมันก็ปวดเมื่อย
นั่งนานไม่ได้ประมาณนั้น
อ่าก็แต่ผมก็ปวดเมื่อยผมก็นั่งผมอยู่ถึงครึ่งคืนครึ่งคืนแรกๆมันก็เป็นพระไม่รู้จะทำอะไรไง
อืม อืม ๆ ๆ
เราเราก็อยู่ทำอย่างนั้นเนี่ยเออมันแต่มันก็แปลกมันทำอยู่ได้มันก็
ครับ
แต่มันพอทำทำเนี่ยมันจะมีใจอยู่อีกใจ
เริ่ม เริ่มเข้ามา
ว่า ดูมันนี่มันจะปวดเท่าไหร่วะ
อ๋อ
<laughs> มันมีมันมีตัวนี้
อืม
ทำไมมีตัวนี้ก็คงจะเลิกทำอ่ะ
เดี๋ยวครั้งแรก ครั้งแรกเนี่ยพระอาจารย์ โอ๊ย ไม่ ไม่นั่งแล้ว ปวดเมื่อย ก่อนใช่ไหมครับ
เออแล้วก็บางทีก็กลับไปนอน
แล้วก็ครั้ง สอง ครั้ง สาม
แล้วก็พออยู่ๆมันก็มีใจเนี่ย
อืม
ดูมันนี่มันจะปวดเมื่อยเท่าไหร่
กลับไปนอนพักก่อน
ไม่อะคืนนั้นก็นอนไปเลย
ทีแรก <chuckles>
เออพออีกวันก็ต่อ
อืม อือ
อย่างเงี้ยแล้วพอมันก็ใจนี่มันก็ไม่ได้นึกได้ทุกวันนะ <laughs> พอมันเดือนนั้นบางบางวันแพ้ก็ไปนอน
อื ม ครับ
แต่ว่าพอหลังๆหลังๆเนี่ย พอมันเริ่ม จิตมันเริ่มนิ่งได้ไม่คิดอะไรได้เนี่ยมันก็เริ่มเริ่มนิ่งได้
อืม อือ ๆ
พอนิ่มได้ก็ปิติมันก็มา
นิ่งแล้ว นิ่ง เริ่มนิ่งแล้วครับ แล้วก็
พอมีปิติเนี่ยมันก็มีความสงสัยเยอะ ถามอาจารย์องค์โน้นองค์นี้ท่านก็ไม่ตอบไง
ปิตินี่เหมือนความว่า เหมือน เหมือนมีความสุข มีความสบาย มีความ
เออแล้วก็มีนิมิตนิมิตว่า เอ๊ะนั่งๆแล้วมันก็ตัวเราใสไปรู้สึกว่าลมมันผ่านแต่เรามีแค่ความรู้สึกอ่ะแล้วก็ถามว่าเอ๊ะ มันเป็นอะไรอาจารย์อาจารย์ก็ไม่ตอบจนกระทั่งเราโอ้มันก็เป็นแค่กฎของไตรลักษณ์เออพอพอมันเริ่มเริ่มเริ่มมาได้คำนี้แล้ว
อืม แต่ แล้วไตรลักษณ์คืออะไรอะครับ?
แล้วก็ <coughs> ความไม่เที่ยงแท้
อ๋ออ๋ออา
ไอ้นี่อนิจจังทุกขังอนัตตานี่ไง
ๆ ทุกขังอนัต อนัตตา อนัจจัง
อนิจจังทุกขังอนัตตา
อืม
ก็เริ่มมาได้คำนี้
อา เริ่มมา หนึ่ง แล้ว
อ่าพอได้คำนี้มันก็พิจารณาลงลึกไปอีก
อืม
มันก็เริ่มยิ่งเห็นความไม่เที่ยงแท้ไปเรื่อยๆเรื่อย
ครับ
ๆแต่ว่า พอนั่งนิ่งๆเนี่ยอะไรไม่เคยเห็นมันก็เห็น
อา อาจารย์ก็นั่งต่อไปอีก
ก็นั่งมันแต่ว่าจะนิ่งจริงๆเนี่ย มันมีอยู่วัน เหงื่อสู้กันมาเนี่ย จนเหงื่อเม็ดใหญ่ๆเนี่ย
สู้สู้อะไรฮะสู้สู้ความปวดเมื่อยเนี่ยเหรออ๋อ
ออกจนจนมัน ใช่ มันออกจนพอมันออกมันเหมือนไฟธาตุแตกกันเนี่ย มันโล่งมันเบานะ
อ๋อ
แล้วแต่นั้นก็นั่งได้สบายสบายชอบนั่งด้วย
อื มอืมมันมันจะเป็นขั้นตอนประมาณนี้ใช่ไหมครับถ้าพูดเป็นภาษา
แต่มันก็ใช้เวลาหน่อย
อายุวัฒนังยาวนิพพานังสรณังคาฉามิตติยัง